นายนันทวัฒน์ นันทแสนมสามทับสี่ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายจีรพัฒน์งูทศมสามทับสี่อ่ะ
สวัสดีครับชื่อเด็กชายวงทองนนท์สังครับมสามสี่ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเอกสิทธิ์ศรีสุขสามทับสี่ครับ
นำเสนอเรื่องระบบนิเวศท้องถิ่นของตนเอง ครูกนกวรรณใจสุข
เพชรเกษมห้าสิบสาม สิ่งมีชีวิตใต้น้ำคือ ปลาหอย และสัตว์ต่างๆ
ปัญหาที่เกิดน้ำเสียเกิดจากคนทิ้งขยะลงแม่น้ำ
แก้ปัญหาติดป้ายห้ามทิ้งขยะลงคลอง
เอาเลย
วันนี้ขอจบการ
มึงบอกจะไม่ leave กู alone ฟังพวกมึงแค่ touch me ไม่กี่คนที่มัน trust me แต่ก็ไม่มี
เกิดน้ำเสีย
ยายนันทวัฒน์นันทแสนมสามทับสี่
สวัสดีครับ ผมเด็กชายจีรพัฒน์งูกุณทศมสามสี่อ่ะ
โอ้ยเหี้ย
เอาไอ้สัส
เกิดน้ำเสีย
เอา
เอาเหี้ยมึงเงียบกันหมดเลย
มึงอ่ะพูด